จ้า พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกัน ก้อยเนื้ออีกแล้ว ก้อยเนื้อบ่ใส่เลือดพี่น้อง บ่ใส่เลือด ก้อยเนื้อแล้วก็แกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมร้อนๆ เลยนะคะทุกคน มาเด้อจ้า กับแจ่วปลาร้า มา มากินก้อยเนื้อนี่เฮา มานะ ข้าวเหนียวติ๊บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บคือเก่า
วางกั้ง
เหนียวร้อนๆ อร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติม
ต้มแซ่บ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ต้มแซ่บบ่
มันแม่นอ่อมเหรอ
เป็นต้มแซ่บบ่
มันเป็นต้มแซ่บตัวนี้
ข้าวแข็งบ่ พอดีบ่ เอาน้ำใส่หลายกว่านี้บ่
ข้าวแข็งบ่ลูก คือทรงสิบ่แข็ง มันเป็นข้าวอย่างดีนะ ข้าวแบบดีเลยนี่ แม่นบ่ ทำการไลฟ์สดด้วยนะทุกคน มาเด้อพี่น้อง ไลฟ์สดนำแน่เนาะ เสียง ซิมเบิ่งก่อนมันแซ่บบ่ ก้อยก็ได้พี่น้อง มา ซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้า ข้าวถือซอง
บ่แซ่บ
ก้อยบ่ขม
ทางขมอยู่เด้
ออกเปรี้ยว
ทางขมเผ็ดน้อย
มาพี่น้องกินข้าวมา
ซื้อครกใหญ่บ่ได้
แม่นบ่ ซื้ออยู่ไสเนาะ แม่คือบ่เห็นมาขาย
เลยครกบ้านน่ะ
มื้อหลังไปซื้ออันครกใหญ่ดีกว่าลูก 200 โล หม่องแต่ละหม่องเขาก็ก้อยบ่คือกันเนาะจ้ะ
200 เลยจังหมดหลาย
เอาเทื่อละ 200 คันได้ไปอีกก่อนก็สิแวะซื้อคือเก่า คันได้ผ่านไปไหม ซื้อมาคือเก่า เสียงบ้างนะ
ทางมันเข้าหลังบ้าน ตรงเนี้ย มันมีทางเดินนะ
มาพี่น้องกินข้าวกันมาเนาะ
มันมีช่องเดินประมาณทางโต๊ะเนี่ย ที่มองดู
ก้อยเนื้อ อันนี้กับปลาท่องโก
โอ้เจ้าของไปเอาช้อนให้แม่นะ
ซื้อ แกงอ่อม
ลืม
แกงอ่อมร้อน
เราคือบ่ซดอ่อมจักเทื่อนึง
ๆ มันมีซ้อนมาติ มาพี่น้องมา กินนำกันเด้อ เอาปลาร้าเข้ามาใส่
ข้าวเหนียวก็มีนะ
ปลาร้าเจ้าของ
แกงอ่อมเพิ่นบ่ใส่ปลาร้าเลย คนไทยเขาบ่กินปลาร้าเด้อ เขาละเฮ็ดบ่คือกันกับเฮาเนาะจ้ะ ปลาร้า ข้าวเหนียว เขาเจ้าบ่กินข้าวเนาะ เนื้อผัดออกส้มๆ
มันเปรี้ยวบ่ ใส่มะนาว
คนทุ่งอ่ะ
เขาไม่ได้ใส่ขมให้เนี่ย เขาใส่มะนาว
มันจับพริกถุงบ่วะ เนื้อนี่เป็นต้มแซ่บ
อ๋อ ก็บ่กินก้อย บ่กินข้าวเจ้าเนาะ
บ่กินดิบก็ได้เด้
บ่กินข้าวเจ้า ลืม ลูกเพิ่นพากันกินข้าวเจ้า ก้อยเนื้อ คันร้านบางร้านเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บก็แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง แต่มันมีอยู่ร้านหนึ่งสาวเดือนซื้อมากินน่ะ กับลูกสาว
ถูกครกใหญ่ไปเลย
เดี๋ยวอันไปก่อน แต่ว่าก็ซื้อเทื่อละ 200 เนาะจ้ะนะ 200 เงิน
พอดียัง
ได้หลายเลยเด้อพี่น้อง ได้หลายอยู่ ผม 200
พอดีแล้วเนาะ ใส่ปลาร้าลงไป
ไทบ้านเฮาเด็ก ไทบ้านเฮาก้อย รสชาตินี่บ่ต้องห่วง โดนๆ กินเทื่อนึงก้อยเนื้อ รสชาติสุดยอดเลย ไทบ้านเฮาเฮ็ดเนาะ คนอีสานเฮานะ เขาเจ้ารู้ฮู้นะ รสชาติแบบไหนนะ
จางเหรอ
จางแล้วก็ส้ม
เอาน้ำปลามาหน่อย
ส้ม
เอามาแม่
บ่ใส่เลือดก็บ่เป็นหยัง แบบนี้ก็แซ่บอยู่ คันแม่นว่าขมเนาะแต่เนาะ ขมจังซี้นะ
มันสิเผ็ดผิดบ่วะ
แต่นี่ผัดส้มเนาะจ้ะ ส้ม ออกส้ม บ่ใส่เลือดก็แซ่บคือเก่า คันก้อยอะ
ต้องปรุงใหม่เลยนะ
ฮะ
คลุกไปคลุกมาคลุกใหม่โลด
ขอบคุณค่ะ กดหัวใจรัวๆ คลุกไปคลุกมา
มา
มาเด้อ
ไม่มีรสชาติเลย แม่ก็ทนกินได้
ทนไปซื้อ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเอาไปคั่วละร้านนี้ มันไม่เหมือนร้านที่เราไปซื้อ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง กินไปเพราะปานนั้น กินไปเพราะหายหิวซื่อ เอาไปคั่วคือเก่าเนาะจ้า
แม่หิวข้าวเมื่อคืน
หิวข้าวแฮงเมื่อคืนจนสั่น
มันกินหมากหมี่
เมื่อยแฮงเมื่อวาน
เมื่อยคัก เมื่อยบ่
แฮงเฮ็ดงาน แฮงไปเดินทะเล แฮง โอ้ย
บ่แม่น เมื่อยแฮงอีหลี เมื่อยพี่น้อง มาแต่ทะเลเมื่อวานเห็นบ่ สาวเดือนไปทะเลเมื่อวาน ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหั่นล่ะ เมื่อยแล้วพี่น้อง โดนๆ ไปย่าง ย่างอ้อมเกาะอยู่เมื่อวาน พาลูกสาวไปย่าง บัดนี้ว่าสิพากันไปหาหอยพี่น้องป้องปาย ไปหาหอย บัดน้ำผัดขึ้นเนาะจ้า โอ้ย หาบ่ได้พี่น้อง พาลูกพาเต้านั่งเล่นอยู่อั่นศาลานั่ง มันมีหม่องนั่งอยู่เนาะ ม้าหินอ่อน พากันนั่งเล่น เล่นแล้ว ให้ลูกสาวไปซื้อหมากไม้มากินจ้า หมากไม้อะ หมากไม้มันก็ได้อินทผลัมเนาะ เมื่อวานนี่ก็แบบมะกอกดอง ขนมพวกนั้นละ ได้นั่งเล่นเป็น 2 ชั่วโมงพุ้นละ นั่งเล่นคุยกัน หอยบ่ได้หา นั่งเล่น 2 ชั่วโมง ก็พากันย่างอ้อมแอ้มแถวนั้นล่ะพี่น้อง เมื่อยว่ะ ซมเมื่อย โอ้ บ่เคยเป็นเมื่อยคักปานนี้ เอาน้ำมากินได้เลยลูก บ่ได้เป็นเมื่อยคักปานนี้มาโดนละ เมื่อย สาวเดือนมาแล้ว โอ้ย นอนอักลากเลย
พ่อโทรเรียกแม่ เขาบอกว่าแม่สลีปอยู่
บ่ไหว น็อกเมื่อวาน รู้จักว่าเจ้าของมันร่างกายเฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าคัก มันบ่ไหว คือบ่คือตะกี้เด้ เออ บ่คือตะกี้พี่น้อง อีหลี ร่างกายเฮา สิไปย่างคือเด็กน้อยอายุ 10 กว่าปี 20 กว่าปีบ่ได้แล้ว 40 40 50 40 กว่า 50 ก็พูดถึงสาวเดือนเด้อ อันนี้สาวเดือนเอง แต่ว่าผู้อื่นเพิ่นอายุ 40 กว่าปี 50 เพิ่นก็แข็งแรง ไปไสเพิ่นก็ไปอันนั้น เห็นอยู่ แต่เฮานี่มันคือจั่งว่าเฮาผ่านนั่น เคยป่วย ป่วยโดน ป่วยหนักมา มันก็สิมีผลข้างเคียงเบิดเด้พี่น้อง ร่างกายเราฟื้นฟูมา มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ มันอาจจะเป็นด้วยการที่เฮากินยาหลายหรือว่าแนวใดเนาะ ร่างกายของเฮามันบ่คือเก่า
เฮ็ดหยัง
บ่คือเก่า สาวเดือนสังเกตเบิ่ง ก่อนที่เราจะเป็นกรดไหลย้อนช่วงนั้นน่ะ ร่างกายแข็งแรงพี่น้อง
แต่ก่อนกินไม่เคยเผ็ด
เปลี่ยน
บัดพอมาป่วยเป็นกรดไหลย้อนมา โอ้ เป็นมีเบิด ร่างกายมันคล้ายๆ มันนั่นป่วยแล้วมันนั่น กว่าจะฟื้นได้ มันบ่แม่นฟื้น บ่แม่นธรรมดานะจ๊ะ เลยบ่ได้หอย ก็พากันนั่ง 2 ชั่วโมง ก็พากันกลับเมื่อวาน สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณวินัย สวัสดีคุณวินัย คุณซัมซุงบ่จ้า M12 สวัสดีคุณพี่จ๋า คุณพี่เพียงใจ นครชัยนะคะ สวัสดีค่ะคุณ ว่าซั่น มาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พี่น้องจ๋า เมื่อยพี่ เมื่อวานขนาดไปทะเล เดินแป๊บเดียว บ่ได้เดิน บ่ได้ย่างหลายดอกเมื่อวานน่ะพี่เพียงใจ เป็นด้วยเหตุใดก็บ่รู้ พอกลับมา รู้สึกว่ามันยึดไหม เส้นไหม เส้นเอ็นมันยึด หรือว่าเราใส่กางเกงรัดก็ไม่รู้นะ
นี่แม่ไป อันนี้เนี่ย
ใส่กางเกงยีนนะแม่ ใส่กางเกงยีนรัดนะแม่ เออ มันฮัดบ่ สาวเดือนว่า
แม่กระโดดลงไปนั่นไหม
กระโดดไปใส่
เออ ที่ไปเดินตรงหินนั่นแหละ
แม่กระโดดนะบ่ ที่แม่นกับบ่
แม่ลงไปขึ้นมาเลยที่
เออ นั่นน่ะ เนาะ เพราะเฮาโดนๆ เฮาบ่ได้ออกกำลังกาย
แล้วก็ไปเดินเกร็งอยู่ตรงหินนั่นเลย
สิแม่นพี่น้อง แล้วกางเกงเขาใส่กางเกงยีนด้วยนะ กางเกงยีนนี่แบบรัดรูปแบบพุงนี่ย้อยออกมาเลยล่ะ เพราะว่าเขาอ้วน ยอมรับเลยสาวเดือน ใส่กางเกงยีนไม่ ใส่กางเกงยีนตัวเก่าแบบรัดไปเลยพี่เพียง เมื่อวานเนี่ย ใส่กางเกงยีนรัด เออ พี่ ใช่ ใส่กางเกงรัดมากเลย แล้วพุงก็ย้อยออกมานะพี่ เออ พูดความจริงนะคะทุกคน เพราะตอนนี้เราอ้วน พุงน่ะย้อยออกมา ได้ปลดกางเกงกับ 2 เม็ด เออ เม็ดหนึ่ง ทีนี้พี่ ทีนี้เดินไปเดินมาน่ะ แล้วก็ไปกินเยอะด้วยนะ กินขนม กินผลไม้อยู่ริมเลแม่นบ่พี่ กินเยอะ ท้องมันก็บวมขึ้น เดินไปเดินมา ทีนี้กางเกงก็รัด มาถึงบ้านแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปล่อยย้อยเลยว่าซั่น หัวเราะ ย้อยเลยตอนนี้ พ่อใหญ่ว่า โอ้ย you have baby ว่าซั่นว่า รีบให้กลับมาอย่างเก่าเลยคุณ ว่าซั่นว่า จ้า